เรื่อง ร้านสะดวกซื้อกะดึก พนักงานพาร์ทไทม์เจอลูกค้าปริศนาที่มาซื้อของเดิมๆ เวลาเดิมๆทุกคืน และไม่เคยมีใครเห็นเขาเดินออกจากร้าน แสงไฟนีออนที่สว่างจ้าของร้านสะดวกซื้อ คือโอเอซิสของผมในกะดึกที่เงียบเหงา ผมชื่อบิล เป็นนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ ตั้งแต่4 ทุ่มถึง7 โมงเช้า หลังจากช่วงเที่ยงคืนไปแล้ว ลูกค้าก็จะเริ่มบางตาลง และหลังจากตี 2ไป แทบจะไม่มีใครเข้าร้านเลย จนกระทั่ง ตี 3:33 นาที ติ้งตอง เสียงประตูอัตโนมัติเปิดออก พร้อมกับร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่เดินเข้ามา เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าเรียบๆ กับกางเกงสแล็กเหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไป แต่เสื้อผ้าของเขาดูเก่าและยับเล็กน้อย เขาไม่มองหน้าผม ไม่สบตาใคร เดินตรงไปยังตู้แช่เครื่องดื่ม หยิบน้ำเปล่าหนึ่งขวด เดินต่อไปที่ชั้นวางอาหารสำเร็จรูป หยิบโจ๊กหมูยี่ห้อเดิม และสุดท้าย เขาหยิบเครื่องดื่มชูกำลัง M150 ขวดสีแดงหนึ่งขวด เขาเดินเอาของมาวางที่เคาน์เตอร์ ผมคิดเงินตามปกติ เขาจ่ายด้วยเงินสดที่เป็นเหรียญและธนบัตรพอดีกับราคาสินค้าเป๊ะๆ ไม่ต้องทอนแม้แต่สลึงเดียว ขอบคุณครับ ผมพูดตามสัญชาตญาณ เขาไม่ตอบ เพียงแค่รับถุงพลาสติก แล้วเดินเลี่ยงไปทางด้านหลังของร้าน ซึ่งเป็นโซนขายของใช้ส่วนตัว และหายไป หลายนาทีผ่านไป ผมถึงเพิ่งมารู้สึกตัว ผมไม่ได้ยินเสียงติ้งตอง ตอนที่เขาเดินออกจากร้านเลยนี่นา ผมรีบเดินไปดูตามชั้นวางของทุกชั้น ห้องน้ำ หรือแม้แต่หลังร้าน ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย คืนต่อมา เวลาตี 3:33 นาที ติ้งตอง ชายคนเดิมในเสื้อเชิ้ตสีฟ้าชุดเดิม เดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทีเงียบขรึมเหมือนเดิม และซื้อของสามอย่างเหมือนเดิม น้ำเปล่า โจ๊กหมู และ M150 สีแดง เขาจ่ายด้วยเงินพอดีเป๊ะ แล้วก็เดินหายไปที่หลังร้าน โดยไม่มีเสียงประตูเปิดอีกเช่นเคย เขามาแบบนี้ทุกคืน เวลาเดิมเป๊ะ ซื้อของเหมือนเดิมเป๊ะ และหายไปแบบเดิมเป๊ะ ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจของผม ผมเล่าเรื่องนี้ให้พี่นัทพนักงานกะก่อนหน้าผมฟัง ทันทีที่ผมเล่าจบ หน้าของพี่นัทก็ซีดเผือด ผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าใช่ไหม พี่นัทถามเสียงสั่น ผมพยักหน้า พี่นัทหยิบมือถือขึ้นมาเปิดหารูปข่าวเก่าๆรูปหนึ่งแล้วยื่นให้ผมดู มันเป็นภาพอุบัติเหตุรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าอย่างรุนแรง สภาพรถพังยับเยิน และที่สำคัญคือ เสาไฟฟ้าต้นนั้น มันตั้งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาของเรานี่เอง และในภาพขาวเล็กๆอีกภาพ คือใบหน้าของผู้เสียชีวิต เป็นชายคนเดียวกับลูกค้าปริศนาของผม พี่คนนี้แกเป็นพนักงานออฟฟิศตึกข้างๆอ่ะ เมื่อปีก่อน แกทำงานดึกแล้วขับรถกลับบ้าน เกิดหลับในชนเข้ากับเสาไฟฟ้าหน้าร้านเรา เสียชีวิตคาที่ ในรถของแกตำรวจเจอถุงพลาสติกจากร้านเรา ข้างในมีน้ำเปล่า โจ๊ก แล้วก็M150 ของที่แกเพิ่งซื้อเพื่อจะกินให้ตื่นแล้วขับรถกลับบ้าน คืนนั้น ผมยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นสับ ผมมองนาฬิกาดิจิตอลบนผนังอย่างหวาดผวา 0332 0333 ติ้งตอง เขามาแล้ว เขายังทำทุกอย่างเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว เดินมาวางน้ำเปล่า โจ๊ก และ M150 บนเคาน์เตอร์อย่างเชื่องช้า ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมด สูดหายใจลึกๆ ผมไม่ได้คิดเงิน แต่ผมเงยหน้าขึ้นไปสบตากับเขาเป็นครั้งแรก ดวงตาของเขาว่างเปล่าและเลื่อนลอย พี่ครับ ผมพูดเสียงเบา กลับบ้านเถอะครับ ดึกมากแล้ว ที่บ้านคงเป็นห่วง วินาทีที่ผมพูดจบ ร่างของชายคนนั้นก็หยุดชะงัก ดวงตาที่ว่างเปล่าของเขา จู่ๆก็ฉายแววสับสนและเจ็บปวดอย่างรุนแรง หลอดไฟในร้านเริ่มกระพริบติดๆดับๆ สินค้าบนชั้นวางสั่นสวายราวกับแผ่นดินไหว เขาค่อยๆก้มลงมองของบนเคาน์เตอร์ มองมือของตัวเอง แล้วเงยหน้ามองผมอีกครั้ง ร่างของเขาเริ่มโปร่งแสงและบิดเบี้ยว เขาขยับริมฝีปากที่ซีดเซียว เป็นเสียงกระซิบที่แหบพร่าเหมือนเสียงวิทยุแทรก กลับ ยังไง สิ้นคำนั้น ร่างของเขาก็สลายหายไปในอากาศ ทุกอย่างในร้านกลับสู่ภาวะปกติ เหลือเพียงสินค้าสามอย่างที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ นับจากคืนนั้นเป็นต้นมา ลูกค้าปริศนาตอนตี 3:33 นาทีก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกต่อไป แต่บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด ประตูอัตโนมัติของร้านก็จะเลื่อนเปิดออกเอง ติ้ง ตอง พร้อมกับสายลมเย็นๆที่พัดเข้ามาในร้าน ราวกับว่ายังมีใครบางคนพยายามจะหาทางกลับบ้านให้เจอ